ตอนนี้ได้สติกเกอร์แล้วนะครับ
อ่าสติ๊กเกอร์เข้างาน
ใช่ครับ
แฟร์
ได้สติกเกอร์นี้จะได้เครื่องดื่มฟรีที่พักฟรีนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้แล้ว
นะฮะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเหรอช่องน้องทอย Channel เหรออ่ะเด็กเมาแล้วฮะ นอกจากเป็นนิทรรศการนะครับ แบบ New Normal ใช่ไหมฮะเขาก็ห้ามกินข้าวนะครับหิวข้าวไหมครับผม
กินมาแล้วค่ะ
ขอข้าวมาไหม
ไม่
ถ้าขอข้าวมาต้องแจ้งนะครับ เพราะว่าเป็นมาตรการใหม่ สวัสดีครับหมูออง วันนี้เราอยู่กับปกป้องแล้วก็ดัดนะครับ แล้วก็มันจะเหมือนมีรังสีอะไรสักอย่างหนึ่งกล้องหน้าฟิล์มแตก จะมีแบบรังสีเหมือนว่าพวกเราอยู่ในสวรรค์นะครับตื่นเต้นมากเลยเรากำลังจะเข้าฮอสิบนี่คือฮอสิบนะครับ
ได้ได้จับได้
อ่ะไป
ตกใจมาก
เราจะไม่ต้องนำเข้าแล้วถ้าเราทำได้เราก็จะใช้งานวิจัยในงานวิจัยไง
ชื่อน้องต้นข้าว
ใช่ใช่เราจะมีปืนกระบอกแรกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
หาคำตอบแล้วลูกหนึ่งคำตอบ อาวุธปืนมีน้ำหนักไปแล้ว ถามว่าชื่อเขาชื่ออะไรชื่ออาวุธปืนชื่อว่าอะไร
เป็นปืนที่สามารถผลิตได้ จากวัสดุประเทศไทย
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
ส่วนเนี้ยทำจากเหล็ก
อ่านแล้วใจสั่น อาวุธปืนเล็กยาวต้นแบบเอ้าถูกต้องครับ
ชุบแข็ง
นี่ทำในไทยหมดเลยเหรอครับผม
ผม อ้าว
ใช่ค่ะ ชิ้นส่วนต่างๆ
อ้าวมาจากอุทัยน่ารักมาก
เนี่ยผลิตได้ในจากโรงงานในประเทศไทย
บอกต้องขึ้นรถมาตั้งแต่นะครับก็น้องๆก็ดูนะครับว่า
อย่าหันไปหาคนน่ะ
เออ
ส่วนเอ่อ
เอ่อคำถามของเราแล้วก็คำตอบของเราเนี่ยจะอยู่ในบูธตรงนี้นะครับ
ที่เราจะต้องนำเข้าก็มีแค่ลำกล้อง นำเข้าจาก
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น
ประเทศเกาหลีใต้
อ๋อ
อากาศยานไร้คนขับ หรือที่น้องๆเข้าใจเขาเรียกว่าเครื่องบินบังคับนั่นแหละครับ
เพราะว่าในประเทศไทยเรายังไม่มีโรงงานที่ผลิตลำกล้องปืน
หรือเขาเรียกกันในเครื่องบินโดรนนะครับ
อันนี้รุ่นเดียวกันไหมครับสองอันนี้
อันนี้ก็
คนละรุ่นค่ะ
อันนี้ก็น้องๆก็สามารถถามได้ว่า
อันนี้ขนาดลำกล้อง 20 นิ้ว อันนี้ขนาดลำกล้อง 14.5
เอ่อมันบินได้จริงหรือเปล่า มันทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ
เห็นความยาวมันต่างกันเห็นไหม
แล้วก็ดูฝึกการบินตรงนี้นะครับ
ก็แล้วแต่
ยาวขึ้นมันจะมันจะยิงแรง
ฝึกการบินโดยเสมือนจริง
เอ่อ
ขึ้นใช่ไหม
นะครับ
ขึ้นอยู่กับการใช้งานทางยุทธวิธี
นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็เข้ามาสอบถามได้
อ๋อ
แล้วก็
แล้วเอาก็สั้น ๆ ไปไม่ดีเหรอมัน
อีกตัวหนึ่งที่
ใช่ใช่
ได้ไม่ไม่เกะกะ
ที่ผมอยากแนะนำนี่
แต่ทหารเนี่ยเวลา
คือการตรวจจับ
เวลาการสวนสนามหรือเวลาอะไรก็ต้องใช้ขนาดนี้
อ๋อ
อ้าวอยู่ด้านหน้านะครับ
การทอนปืนการอะไรอย่าง
อ๋อ
นะครับ
เงี้ยค่ะ
มันพอดีกับส่วนส่วนสูงพอดี
อ่า ถ้าน้องๆอยากที่มาถึงแล้วอยากจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
แต่ตัวเนี้ยก็อาจจะใช้ทางยุทธวิธี
อ๋ออันนี้คือจริง
กับน้องๆมัสคอตอ่าพี่ๆมัสคอตก็ได้นะครับ
ๆ เป็นลบอันนี้สะดวกกว่า
น่าจะน่าเช่นนั้น
อ๋อ
อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านหน้า
แต่มันก็คือใช้กระสุน 5.56 เหมือนกัน
นะครับ ผมเรียกชื่อเขาว่าครับ
ครับ
ข้อดีของตัวนี้คือ
แต่อ้วนหัวโต เป็นพี่มัสคอตอยู่ด้านหน้านะครับก็ไปสามารถบันทึกภาพเป็นที่ระลึกได้นะครับนะฮะ
คนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาก็สามารถมีปุ่มนี้เหมือนกันได้ มันมีปุ่มด้านเนี้ย
เดี๋ยวอีกสักครู่
ทั้งสองด้าน
อ่ามันจะมีวิธีเปิดนะครับ
คือคนถนัดทางซ้ายหรือถนัดขวาก็ใช้
แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเราจะสัมผัสการยิงนะครับนี่
สามารถปรับ control อันนี้ได้ ถนัดซ้ายก็
อ๋อ
เป็นอาวุธปืนจริงที่ไปสัมผัสการยิงได้
ใช้นี่ได้ไม่ต้อง ไม่ใช่คนถนัดซ้าย
อา
นะครับแล้วก็
ต้องมาทำแบบนี้
ๆ ๆออกแบบ
ของ
ออกแบบให้ถนัดได้สอง
หน่วยงานของพี่ๆ
สอง
ใช่
ช่างฝีมือทหารนะครับ
ทาง
ก็นำมาให้น้องๆได้ทำการแสดงกันหรือว่าให้ดูกันนะ
มีโอกาสทำขายไหมในอนาคต ทำ
ขาย
ครับว่า
ขายประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้
อาวุธปืนเวลายิงยังไงเล็งเล็งยังไงนะครับ
ก็ถ้า จริง ๆแล้วมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นแต่ไม่รู้ว่ากฎหมายอนุญาตให้ขายประเทศเพื่อนบ้านได้หรือเปล่า
นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอคืออะไรลูกเออ
เอ้าแล้วเราซื้อเขาเยอะเหมือนกันนะ
เราซื้อใครอะคะ
คือตรวจจับวัตถุต้องสงสัยที่บินเข้ามาในน่านฟ้าเราโดยที่เรามอง
ไม่เราซื้อแบบยุทโธปกรณ์อะไรเงี้ยเยอะเหมือนกันเราอยากจะขายออกไปบ้างได้ไหม
ได้ถ้าต่างประเทศอะได้
ไม่เห็น
แต่
เออมันบินมากลาง
ได้ใช่ไหม
แต่อาจจะไม่ใช่เพื่อนบ้านกฎหมายว่าห้ามขายให้กับประเทศที่มีชายแดนติดกัน
คืน ทำไมอยู่บนท้องฟ้าคือบินอยู่บนท้องฟ้า
อ๋อ
สี่ห้าสิบลำทำไมเราถึงเห็น
เราเราถึงซื้อจากจีนอะไรอย่างนั้นได้อ๋อ
ทำไมเราถึงรู้ว่า
โอเคโอเค
กินบ้างอาจารย์น้ำเลี้ยงนะคะวันนี้
โอ้ ไม่ไหวครับ
สบาย
กินชานมไข่มุกทุกวันวันละสามแก้วทำให้เราตัวสูง
ชานมไข่มุก อา
เพราะว่าแคลเซียมสูง
อา เขาจะสอนว่าอันไหนเป็น
รวย
ข้อมูลจริง ข้อมูลที่เชื่อไม่ได้ อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค โอเค เคยเจอกระสือไหมฮะ
อ๋อ ไม่เคยเจอครับ
อ่าฮะไม่เคยเจอแต่อาจจะมีอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับพี่ว่า
โอกาสลอยได้มีไหม
โอกาส
ดูฟิสิกส์
โอกาสไม่มีเลยแหละ
อ๋ออ๋อ
ไม่มีเลย
กระสือนะครับ
น่าจะหวีผมก่อน
ผมผมจะอธิบายให้ฟังเรื่องกระสือ
อาว่ามันจริง ๆ มันมันเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์
เอาจริงนะ ใช่ มันเป็นลูกไฟที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นกลุ่มก้อนของแก๊สมีเทน
อะฮะ
น้ำหนักมันเลยเบาไง มันเลยลอยได้ติดอากาศใช่ไหมพอแก๊สมันลอยสูงขึ้นมาใช่ไหมเราจริงๆแล้วไอ้แก๊สพวกนี้มันติดไฟตอนที่อุณหภูมิสักห้าสิบห้าองศามันก็ติดแล้วนะ
อะฮะ อาๆ
เป็นปฏิกิริยาเคมีก็การการตอนค่ำคืนอาจจะเจอใช่ไหม
ครับ ใช่
งั้นทางภาคอีสานบ้านคุณก็อาจจะเจอแบบว่า ช่วงนี้มันมีแก๊สมีเทนมันแบบออกมาจากแบบ
อา
ซากพืชซากสัตว์ช่วงกลางคืนใช่ไหมแล้วก็มันก็มี
ใช่ ลอยสูงขึ้น
มีแบบอุณหภูมิที่พอเหมาะพอเจาะมันก็เลยเกิดเป็นแบบแสงสว่างวาบ
ถูกต้อง
ใช่ไหมงั้นกระสือจริง ๆ แล้ว มันก็เป็นดวงไฟมันมาได้ยังไงมันมาแบบบูบูว่าว่าเพราะว่า
เป็น อา
มันน่าจะเป็นแก๊ส
แก๊สแล้วก็
มากกว่าเป็นกระบวนการทางเคมีนะครับ
โอ้ แค่นี้
สงสัยไหมว่าทำไมพวกเราถึงรู้นะครับ
ฮะ
สงสัยไหมว่าทำไมพวกเราถึงรู้